หัวใจลูกโป่งดวงใหญ่มากมาดูวิธีการทำวิธีทำแบบฉบับของปลานะคะ ข้างในจะมีแกนอลูมิเนียม ปลาใช้แกนอลูมิเนียม เพราะว่าเขาจะดัดง่ายนะคะ ถือว่าเอาแบบที่เป็นเส้นหนานะคะ แบบนี้เรียกสี่หุน ดัดไปดัดมาให้ได้ไซส์ตามที่ต้องการจะทำตรงปลายหน่อยๆ เพื่อให้เขายกไว้เป็นขาตั้งเสียบกับตัวขาตั้งหนักของเราได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้ลูกโป่งเป็นตัวมัดรอยเชื่อมนะจ๊ะ ส่วนที่เห็นนี่ก็เป็นขาตั้งกากบาทที่ปายกไว้เป็นขาวัดลูกโป่งแบบชั่วคราวค่ะ เริ่มต้นจะเป่าไซส์เล็กก่อนนะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มกันเป็นสี่ใบแบบนี้ ช่วงจะใส่ลูกโป่งก็ให้เขาตั้งเป็นตรงแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ จากนั้นก็เอาลูกโป่งชุดแรกค่ะ สิ่งที่ยากอันนี้ก็คือเขามีสามสีค่ะ เพื่อนๆแบ่งท่อนกันลงมา ถ้าเขาเป็นสีล้วนก็ไม่ค่อยมีปัญหาเราก็เป่าเต็มที่ได้เลยนะคะ แต่อันนี้สังเกตดูชุดเริ่มใหญ่นะคะ ลูกโป่งจะมีการเป่าเล็กเป่าใหญ่ที่ไม่เท่ากัน แต่ส่วนไหนที่จะต้องเท่าก็จะต้องวัดนะคะ เริ่มชุดที่เป็นสีขาว จากนั้นก็เป็นเริ่มชุดที่เป็นสีม่วงค่ะปลาจะแบ่งสีรอบๆด้านนอกก่อนนะคะ เอาให้เต็มแกนอลูมิเนียมนี้ก่อน จริงๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ใช้ได้แบบว่าเป็นทรงหัวใจที่ไม่เต็มดวง ก็มีใช้งานอยู่บ้างบางงานนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นยาวลูกโป่งนี่แหละค่ะ มาเป็นตัวเชื่อมต่อของลูกโป่งให้เต็มในอีกทีนึงนะจ๊ะ แล้วก็เป่าลูกโป่งเอามายึดเกาะกันแบบนี้ ค่อยๆทำจนกระทั่งว่าเต็มแต่อย่าลืมแบ่งชั้นด้วยค่ะ วิธีนี้สามารถไปดัดแปลงทำได้หลายขนาดนะคะ ซ้ายและขวาก็จะได้สีชมพูนะคะ อยู่ท่อนบนเกือบเต็มแล้วค่ะ แต่สังเกตรูเห็นไหมคะ เห็นจะเห็นช่องว่าง ก็จะเอาเส้นยาวนะคะ มามัดแล้วมาเชื่อมยกลูกโป่งที่ยังไม่เต็มนะคะ ให้เขาขึ้นไปชิดกันแบบนี้เลย เดี๋ยวสังเกตดูนะคะ นี่ข้างขวา อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่พี่ผู้ชายเขายืน ส่วนปลายืนอีกด้านหนึ่งเห็นไหมคะ ก็จะเห็นแล้วค่ะว่าเริ่มเต็มเริ่มชิดแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวท่อนสีขาวจะทำง่ายกว่าสีชมพูนะคะพอเขาอยู่ช่วงตรงกลางก็เอาเส้นลูกโป่งเนี่ยแหละค่ะ มาทำสีขาวให้เต็ม อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งด้านล่างก็ใส่สีม่วงให้เต็มเช่นกัน มีลูกเล็กนะคะ เอามาเสริมทีหลังเพื่อให้หัวใจมีทรงนูนสำหรับด้านหน้านี้ อีกด้านจะแบนนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งจะนูน เพราะอีกด้านหนึ่งจะชิดกับฝาผนัง หมุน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 มาเห็นไหมคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สูงอยู่เหมือนกันนะสองเมตรกว่าเลยค่ะ ให้มาดูเป็นไอเดียนะคะ แล้วแต่วิธีการทำของแต่ละที่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามนะคะ บ๊ายบาย